สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพาใส่ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ลงไปในเอกสารที่เราต้องการเพิ่มลายเซ็นในเอกสารตรงตำแหน่งชื่อและนามสกุลของเรานะคะ เริ่มต้นจากเปิดไฟล์เอกสารที่เราต้องการนำลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ไปวางค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเรากดที่ Insert ค่ะ เพื่อที่จะเลือกรูปภาพลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เราได้เซฟเอาไว้นะคะ กดที่ Picture ค่ะ เลือกที่ This Device ค่ะ และเลือกลายเซ็นที่เราต้องการนะคะ ค่ะ เราจะได้ลายเซ็นที่เราต้องการอยู่ในเอกสารนะคะ หลังจากนั้นให้เราคลิกขวาที่ภาพลายเซ็นค่ะ แล้วไปที่ Wrap Text นะคะ แล้วเลือก In front of Text ค่ะ เราจะได้ลายเซ็นที่สามารถทับอยู่เหนือข้อความในเอกสารของเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำพื้นแผ่นหลังลายเซ็นออกนะคะ ด้วยการที่ไปกดที่ Color ค่ะ และเลือกมาที่ Set Transparent Color ค่ะ และนำสัญลักษณ์ที่เราได้นะคะ มาคลิกที่พื้นด้านหลังลายเซ็นค่ะ เพื่อนำพื้นหลังออกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จับขนาดและตำแหน่งของลายเซ็นที่เราเราต้องการจะวางนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะได้ลายเซ็นของเราที่ที่สวยงามค่ะ